ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรก็มีของให้
เออ
มีของให้ อะไรหายเมื่อวาน
เออ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับ
ไม่หายเจอตรงไหน
<laughs> อ้าวทำไมรู้
รู้สิ อยากจะรู้ว่าเจอตรงไหน
สวัสดีค่ะ ขอต้อน
เดินหา108ช็อปแล้ว
รับเข้าสู่ช่องย่าอชิ กกอกนะคะ เดินหา8 รอบ
เออมันวางอยู่ตรงไหน
มันวางอยู่ในดินนี่แหละ
ดินไหนนะ
ดินนี่
เออ
เดินไปตามมืดค่อยเดินลงมาไม่เห็นนะ
เออ
แต่ค่อยขึ้นไปอีกแบบนี้ค่อยเอ้า
ดีนะรถ
ไม่ใครนี่ดีนะรถไม่เหยียบนะ
เออ
แล้วเขาก็ไปมาไปมาก็แต่มันก็ไม่รู้
หนูว่ามันอาจจะเหยียบมันนะแต่มันไม่หัก
เหรอ
อืม
นี่แหละอยู่ในถนนเลยแหละ
เหรอ
เออ
เออหนูไปหาในป่าคอสมอส
เออ
อืมแล้วเสือ
เออ
ใครก็ไปหาในป่าคอสมอส เออ
ที่แท้มันอยู่ใน
เออ
แปลนๆอยู่ไหนมันอยู่ในเขาล่ออยู่นะเสือเนาะอ้าวของใครค่อยว่านี่ค่อยเดินมา
เออ เออ เออ
เออ
ใครบอกว่าปุ๊
ไม่มีใครโดนเหยียบแล้วก็ใครไม่เห็นอีกเออ
ใครบอกว่าปุ๊ พลาปุ๊เดินอ่ะดูทางตัวเองเลยนะ ปุ๊มันก็เดิน ก็หาแต่เราหนูก็หาแต่เพราะตรงนั้นแถวไปบ้านหนูไม่ได้หานะ
อ่า อ่า แล้วเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้เห็นนะค่อยเดินไปเอาไปตามมืดก่อน
เออ
ค่อยก็ยังไปเอ้าใครของใครมาทิ้งไว้นี่ของใครค่อยบอก
เออขอบคุณนะที่เจอไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า
เอาลองดูสิลองดูสิ
คงจะได้แล้วเนาะ ไม่ต้องฮะ
เดินหา
เออ
เออค่อยไม่รู้นะว่าป้าไทยบ้านหาใหม่
ต้องไปชาร์จก่อนเนี่ย อืม
ย่าจะเดินไปตามไอ้มืดทีนี้ก็มองไปเห็น
เออ
อะไรดำ
ไม่ค่อยไม่รู้นะว่า
เจ๊บอกว่านี่ของใครอ่ะ เอาไม่ใช่ของบ้านไทยบ้านหรอก
เออเดินหาเมื่อวาน
เพราะว่าค่อยไม่รู้ว่าของป้าไทยบ้านค่อยไม่รู้เลยว่าของเขาหายค่อยไม่รู้เลยเมื่อวานนะ
ไม่ได้บอกย่าเลย
ค่อยก็มองมาแต่ตาปิดไม่อยากไปนอนแล้ว
แกก็เดินหากันอยู่ในสวน
เหรอค่อยไม่รู้
แต่ว่าวันก็ให้น้ำไอ้ต้นดอกไม้อยู่ในสวน
เออ
คิดว่ามันจะมาร่วงอยู่ในนี้
ถ้าค่อยรู้ว่าของป้าไทยบ้านเขาก็อ้าวนี่ไงของป้าไทยบ้านแหละแล้วก็ยังถามว่านี่ของเพิ่น
วันนี้เนาะโอ้โห มันต้องเป็นของเราย่า
เป็นของเรา
วันนี้มันเป็นของเรา นอนอยู่อ่ะนอนเต็นท์อ่ะ อ้าว ไอเขียดตัวเล็กๆมันเข้าไปในเต็นท์อ่ะมันกระโดด
เออมันอันนั้น
ปุ๊บใส่มือค่อยเอ้า
เกลียดเนาะ
มันมาได้ไงวะขนาดนอนในเต็นท์นะเนี่ย
เย็นใช่ไหม เย็นใช่ไหม
เออมันเย็นก็
ใช่
มันบอกว่าขอไปนอนด้วย
เออ
ไปนอนด้วย
ใครก็เลย
บ้านค่อยก็เข้าเยอะไอแอนมัน
เออ
เดี๋ยวเมื่อคืนแมงตัวหนึ่งมันก็เข้าไปนอนกับใคร
ตกใจ
ใครก็เลยลื้อเต้นเลยเอาผ้าห่มผมออกมาซัก
เออ
มืดไปกับป้าเลยครับมันจะอาบน้ำเลยนะ
เออคอยปลุกมันก็มืดมืดมืดเออมันบอกเห็นไม่รู้ว่ามันตื่น มันไม่รู้เวลาว่าไป ตอนนี้มันลุกไปอาบน้ำ นี่มาจะเกือป้าไปน้ำอีมึงนู้
มันอาบน้ำ
ไปอีบ่นี่
น้ำน้ำน้ำ
เพิ่งเห็น มันอยู่
โอ้ ให้ไผ่เอานี่ไปปลูกไหมเนี่ย
แก้ว
ไม่ผักเนี่ย
มาอีกแล้ว
ไม่ใช่อันนั้นแหละมันมา
เออเอาไปปลูกแม่
แบ่งให้หน่อยแม่
เอาแบ่งให้เอาแม่
อย่าปลูก
ปลูกบัวหอม
มีอะไรไหมที่แบบว่า
เออ เอาไว้ปลูกต้นอันนั้นอันนี้นะ
คอยปลูกง่ายๆอ่ะคอยไม่ปลูกยากนะ
ฮะ
คอยปลูกง่ายๆนะ
ค่อยปลูก
ไม่ได้มีอะไรเลย
กวางตุ้งผักบุ้งอะไรเงี้ย
มาใหม่อีกแล้วเหรอป้าไทยบ้าน
แตงโมไหม
ฮะ
มาใหม่อีกแล้วเหรอ
ไหน
มันมีมาใหม่มาโดมาเอาดิ
นี่ไงฟักนี่
ไหน
โอ้ฟักค่อยเอาฟักก่อนเอาอันนี้ก่อน
เนี่ย
อันนี้อะไร อันนี้อะไรกล้วยเล้งบอก
ไม่ค่อยจะเอาอันนี้
เจ้ารู้จักเจ้าก็เอาไปปลูก เอาไปโรย
แบ่งกันแบ่งกัน
โอ้อันนี้ได้จุดประกาศ
เออกับพี่รัก
คะน้าบอก
เพราะว่าหนูไม่ได้
ตรงนั้นตรงที่เจ้า
เออนั่นแหละคอยเคลียร์แล้วเหลือแต่คอยไปซื้อดิน
แค่ปูแหละ
เออปลูกเลย
แตงเอาแตงมา
ทุกคนปลูกเลยปลูกแล้วก็ได้อยู่ได้กินด้วยกัน
อันนี้กล้วยเล้งนี่
เออก็เราปลูกกินแล้วกันเออค่อยจะถั่วพูถั่วพู
กูเลี้ยงเหรอ เออเอา
เออเอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่มีแตง ไม่มีถั่วพูบอก
ไม่เห็นมีเท่านี้
ถั่วพู
เออคิดว่าถั่วพูเอ้ย
ตัวปู
แตงโม
ย่าอันนี้กล้วยเล้งไม่ใช่บอก
ไม่รู้เขาก็ไม่เคย
แล้วเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
ว่าอะไรไม่ได้ดูอ่านดู
อุ้ยผักกาดขาว
ไอ้นี่คงจะหลายเดือนนะมันกินผักกาดปีนี้นะ
ไม่โอ้คอยจะซื้อบล็อกมาใส่แล้วก็
อันนี้คืออะไร
เอาซื้อดินมาใส่แล้วเอาปุ๋ยมาใส่เนี่ย
อันนี้คืออะไร อันนี้นะปลูกยากปลูกยากที่สุด
คือจะปลูกในบล็อกนะ ก็ต้องไปซื้อบล็อก
ปลูกยากที่สุดคะน้า
ใช่
อันนั้นอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ไม่รู้
ด
ปลูกยากที่สุด
ู ในนั้นก่อนเผื่อว่า
ปลูกยากที่สุด เหมือนค่อยปลูก KFC เนี่ยไม่ออกเลย
มีกวางตุ้งผักบุ้งอะไรเงี้ย
โอ้ฟักทองญี่ปุ่นบ่นี่นะ
น่นค่อยจะได้ฝักทองญี่ปุ่น
ได้
ขอบคุณที่รักนะคะ
อ่านไม่เห็นเลยเม็ดมันบัง
เดี๋ ยวเดี๋ยวดู
เออ
เดี๋ยว
มีกวางตุ้งฮ่องกงใช่ไหม
เออกวางตุ้ง
แล้วอะไรอีกไม่ใช่
ฮ่องกงฮ่องไทย
แมงลัก
แมงลักเออเอาไปปลูกไผ่ตู้
แมงลัก
นี่แมงลักผ่านตรงนี้แหละ
ไผ่ตู้
เดี๋ยว
ก็เห็นแล้ว
เออเออเอา
ผ่านนอกครัวนี่แหละ
อ่า
มันอยู่ข้างใน
โอ้ยมันเยอะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวดูอันนี้ดูอันนี้
อะไร
เออ
นะตอนนี้นะคะมีการแบ่งเม็ดผักกันนะคะเดี๋ยวย่าก็จะมาทำความสะอาดตรงนี้ก่อน
อันนี้รู้เลยว่าอะไร
แตงกวาก็คือแตงกวาที่ดี ไม่แตงไทยมันจะไม่น้อย
อันนี้กุ้ยช่ายนี่
นี่อยู่กับกวางตุ้ง ตุ้งดอก
กวางตุ้งดอกเออกวางตุ้งดอกมัน
แตงโมเราจะปลูกตรงไหนแตงโม
อันนี้กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายนี่
กวางตุ้งดอก
เมื่อวาน
รอบรอบรั้วนี่แหละ
นี่อะไร
อะไร
กวางตุ้ง
พอดีค่อยไปตักปุ๋ยแล้ว
ผักกาดขาวเราจะปลูกตรงไหนถึงจะได้กิน
กวางตุ้งฮ่องเต้
อันนี้ฮ่องเต้อันนี้ฮ่องกงเอ๊ะฮ่องเต้กับฮ่องกงมันแตกต่างกันยังไง
นี่นะคะ
กวางตุ้งฮ่องกง
ฟักทองฟักทองนี่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะ แตงโมเราจะปลูกยังไงถึงจะได้แบบนี้
พอเราเอาไม้ไผ่มาแล้วเราจะเสริม
ฟักทองเราก็จะปลูกเนี่ยมัน
นะคะ
โอ้โห
เนี่ยฝน
อันหน้าฝนหน้าฝน
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อบล็อก
ก็จะปลูกหน้าฝน
นี่
ซื้อบล็อกมาใส่
ผักกาดขาวนะคะ ถ้าเราปลูกได้นะไอที มันปลูกยากนะผักกาดอันนี้นะมันไม่
ปลูกหน้าฝนปลูกข้างบ้าน
รักมันไม่ต้องบอกรักมัน
หอม นะคะ
เขาแจกสองรอบสามรอบ
ที่รักมาอีกแล้วนะคะ รอบที่สองนะคะนี่ รอบแรกเอาไปยังอยู่ในตะกร้ายังไม่ได้ปลูกเลยนะคะ เตรียมแปลงอยู่ค่ะ แต่ว่าจะต้อง ปลูกแมงลักนี่แหละก่อนนะคะ แมงลักเราจะกินกับขนมจีนก็ได้
เรากินทุกวันเนาะ เพราะเรากินอยู่
แกงก็ได้แล้วแม่ดาก็จะหว่านรอบรั้วนี่แหละค่ะ รอบครัวนี่แหละค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยแม่ดารู้ก็จะหว่านกวางตุ้งดอกนะคะ กวางตุ้งดอกคือ ไม่ดอกก็กินได้นะคะ
เราเข้าครัวสองคู่หู จะทำเมนูอะไรดี จะผัดหรือจะแกงแกงใส่ผักเอาบ่ แกงก็ได้เนาะ
แกงผัดแล้ว
ฮะ
ใส่หมูนิดเดียว
ใส่หมูนิดเดียวบ่
ผัดกินง่าย แกงข้าวเบือก็ไม่มี
ข้าวเบือมี ข้าวเบือประดาเอาไว้อยู่ แต่ว่าจะเมื่อวานแต่ว่าจะแกงหน่อไม้แต่ไม่ได้แกง
ป้าที่หนูต้องไปเอากินเตียง มันมีเตียงย่าที่ไปย่าก็ไม่ได้กิน แล้วมันมีแค่นี้เลย เอามื้อเช้าอะไรกินให้หมดก่อนตอนเที่ยงแล้วค่อยว่ากัน พรุ่งนี้ลงมาสั่งให้เราซักผ้า เสร็จแล้วค่อย เดี๋ยวลงมาตอนที่ย่า หาหมอ จะพาหมีกลับ
เขาไปทำด้านหน้าค่อยก็ยังไม่ได้ไปทำเลย เดี๋ยวค่อยจะไปทำความสะอาดศาลาหอพัก เก็บอุปกรณ์ออกเพราะว่าเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าทำเรียบร้อยแล้ว เราจะไปเก็บอุปกรณ์หอจ้ะ
อะไรดี
ติดตามแล้วก็ช่องภาษาของคุณลูก มันก็แตกกับหมานี่แหละหมามันขึ้นแล้วก็มันก็ ดึงลงมาแล้วก็ เลือดตามก็แตกไปน้ำ
ก็ได้ ค่ะขอบคุณนะคะ ผักล้างแล้วใช่ไหม ผักล้างแล้ว
ยังไม่ล้าง ค่อยไปปาดก๋วยเตี๋ยว
ปาดตรงไหนมา
ปาด แอนซื้อมาไปกับป้าเอง ไปซื้อแตงซื้อนั้นมาแล้วซื้อแล้วมาซื้อมาตอนนี้
ที่ว่าเวลาเกิดมา
ป้าดาเกิดมาเมื่อวานนี้ก็อยู่แล้ว
ชอบกินผักดอกนะ
อืม
อ๋อ
เราจะเสือค่อยขึ้นไลน์ไม่ได้เสือ2 วัน 3 วันเลยต้องได้ทำคลิป
มันเป็นยังไง
ขึ้นไลน์ไม่ได้ขึ้นแล้วมันไม่ขวางให้ ทำยังไงก็ไม่ขวางมาปัจจุบันสามรอบสี่รอบเมื่อกี้นี้เอง
ของลุงเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นคนแรกเลยของลุง
เออแล้วทำยังไง
มันมีวิธี
แต่เมียเดียวเลยอะ
ฮะ มันมีวิธีบอก
มันมีวิธี แต่วิธีนี้ปัญหาจะตามมาอีก
ทำยังไงปัญหาแบบไหน
มันจะต้องลดขนาดตัวหนังสือเป็นตัวเล็ก
โอ้ยตาย
ปัญหาต่อมาคือไลฟ์สดแล้วก็สวจะอ่านข้อความไม่ได้เลย
ตัวเล็กมากใช่ไหม
ที่มันเป็นตั้งนานเลย
แล้วทำยังไงล่ะบัดนี้โอ้ตายไลฟ์สดไม่ได้เลยคอยบัดนี้
แต่ไลฟ์สดมัน
นี่แหละ
ขึ้นแล้วก็มันไม่นอนขึ้นไงมันก็ไม่นอน ขึ้นตั้งหลายรอบก็ไม่นอนให้
ที่ปรับนอนไปอยู่ข้างล่างสุด มันจะหาไม่เจอ แต่ถ้าไปปรับตัวหนังสือเป็นตัวเล็กสุดปึ๊บ
บอก
มันจะมองเห็นให้ปรับนอน
เอ้ยมัน
ต้มไข่เหรอ
กินไม่ทันจะเสีย
โอ้
ออกมาไม่เป็นรูปเป็นร่าง ต้องไปซื้อเครื่องแกงพะโล้มาทำพะโล้กินนะ
อืม
ฮ่องกง
อ่ะเจอเราต้มไข่หรือมันยังไง อืม ต้ม เอ๊ะบ่เลยวะปรับเอาให้หน่อยอาจารย์ มาบัดนี้ พี่น้องเบิ่งค่อยนึกเห็นค่อยอยู่บ่ สวัสดีค่ะ
ปุ๊ช่องปุ๊มันเป็นแสงหมดเลยเนี่ย
มันเป็นแบบไหน
มันมอง
ย้อนแสง
บอกทำให้ใหม่หน่อย
ไม่เห็นมันเลย
เอาลงเลยลงกดลงแล้วก็ขึ้น
ไม่มันต้องยืดขึ้นแบบนี้นะเออมัน
เออเพราะว่าตรงนี้เป็นพีแสก
เออได้แล้วโอเคแล้ว
เห็นแล้วบอก
ได้แล้ว
ต้องก้มหน่อยหน่อยนึงเออต้องก้มแบบนี้หน่อยหน่อยนึง ของค่อยก็จะยืดคอยาวขึ้นไป
แล้วก็น้ำพริก
จะได้ก้มให้มันพ้นแสง
เอามีดไปปาดก่อนนี่น้ำพริก
กินข้าวก็อุปสรรคเยอะ
สองสูตรแต่ว่าไม่มี
กว่าจะกินได้สิ
ทั้งจามทั้งไอทั้งอู้ปุดปัดปุดปัด
มีผัก
ก็จะกินน้ำพริก
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านมาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าวเอาน้ำพริกตั้งมาจะชิเลย
พริกเกลือ
น้ำพริกมีหลายสูตร
ฮะ
พริกเกลือ
เอาน้ำพริกเสือ
น้ำพริกของบอสมันแซ่บนะกินแล้วติดใจ
โอ้ รู้สึกว่าเสือจะสั่งน้ำพริกอุดหนุนน้ำพริกประจำเนาะ
ของเขาอร่อยจริงนะแล้วก็เราซื้อตอนโปรก็ไม่แพงอันนี้61 บาท
บุก
อืม
ปกติ 89
เมียนะ บุกเมียนะ
คุ้มนะ
เสือเสือ
ปลาเขาก็ให้เป็นตอนๆมาดิ
อืม
คุ้มอยู่
เหมือนของไอ้นั่นนะอะไรนะแกงไตปลานะปลาก็เป็นชิ้นนะ
อืม เห็นไหมดูดิ
ห่อมันก็แห้งมาอย่างดี
แกงไตปลาของเอกชัยเขาก็ให้ปลาเป็นตอนๆเหมือนกันนะ
เข้าหากัน เยอะเข้าหากันจะได้อบอุ่น
นี่แหละจะ แค่แกงนี่ก็รู้แล้วว่า
เขาเอาป่าเพื่อเลยนะเธอ
เขาเรียกปลาซาบะเอาไปย่างแล้วก็มาทำแกงไตปลา ทางปากใต้ปลาเขาเยอะไงย่า ไปจับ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 มาแล้วก็เขาก็มาแกงอะไรที่เก็บได้นานก็นี่แหละแกงไตปลา
น้ำพริกตาแดง
ถ้าใส่ตู้เย็นกินได้
ปลาทู
เดือนหนึ่งนะแกงไตปลาแกงครั้งเดียวนะแต่ถ้าคนไม่มีตู้เย็นก็คืออุ่นกินอุ่นกินได้4
เหรอ เหรอ
วัน
เนี่ย
อ๋อ
ลูกสาวค่อยจะเก็บไว้นี่ไว้เอาส่งไปให้คนทำขาเทียม
กินไม่หมดแล้วก็อุ่นไว้เนาะ
เอาละ
เออ
อ๋อใช่ใช่ใช่ตอนนั้นเขารับบริจาคที่ไอ อะไรนะโครงการของไอ
ถ้าเราไม่ตอนนี้ไม่รับเราก็เก็บไว้เก็บไว้วันละเขารับมันห่อเราก็ให้เขาไปด้วย
แรนอ่ะ อืม
ลูกสาวค่อยกินมันเป็นนี่ไว้
คือทำขาเทียมแบบนี้มันจะเบาเนาะ
อืม
เขาเอาไปเชื่อมเอาไปหลอรวมๆกัน
เออ
ไปหลอมรวมกันเนาะ
เห็นไหมสมัยพ่อเขาได้ขาเทียมน่ะ หนักจนยกแบกไม่ขึ้นเลยนะมันหนักเพราะว่าเขาใช้อะไรนะใช้ยางพลาสติกนะ
เอาตักให้หน่อย ต้องตักเยอะนะไม่ต้องตักเยอะ
มันไม่เผ็ด
มันหนัก
สูตรปลาทูอันเนี้ยไม่ใช่สูตรไอ้นั่นสูตรไอ้กระปุกยามันจะเผ็ด
แต่เขาใช้อันนี้แล้วมันจะเบา
อย่างเงี้ยเนาะกินข้าวสวยร้อนๆคลุกแล้วก็ใส่
ได้เยอะเมื่อคืนเนี่ย
พริก
ไอติมมาให้น้องสาวอยู่เมื่อคืนน่ะ
ใส่ไข่ต้ม
ไปกิน
ได้กินไหม
อืม บอกเขาลดความอ้วน
ลืมเหรอ
ขายกินลาวา
เหรอ เขาบริการดีมากเลยเนาะร้านนี้เนาะ ไม่เหมือนกับร้านอื่นๆโอ้โห เยอะ ไม่รู้จักการดูแลลูกค้าจากการ บริการ ป๊อกป๊อก สุกไหม
ลาวา
ลาวาเหรออืมนี่แหละอร่อย
กึ่งดิบกึ่งสุกอะ
อืม
แต่ไข่ขาวมันสุกอยู่แต่ข้างในลาวา
นี่แหละเวลาเราไปกินโรงแรมเขาจะมีแต่แบบนี้นะ อืม เขาไม่มีไข่ต้มนะตามโรงแรม ก็กินไข่ประมาณนี้แหละ
ไข่ลวก
อืมคนต่างชาติเขาชอบกินไข่แบบนี้
ไข่ก็ชอบ
กินตอนเช้ามันจะ เขาบอกว่ามันจะทำให้ เพิ่มพลัง
ไข่ก็กินแบบนี้ ไข่ลวก
เพิ่มพลังเหรอ
เพิ่มพลังให้นอนหลับสบายขึ้น
อืม
อืม
มันก็เข้ากับแกงไตปลาพอดี
เมื่อคืน เมื่อคืนทำอะไรอยู่ไปจะกลับด้านนานเสีย
นะ
ทำอะไรอยู่
รอโทรศัพท์ก่อน พาไปล้าง
รู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหรอ
เสือกับแอนใครขึ้นก่อน
แอน
ไม่คือ
แอนขึ้นก่อนบ่
อืม
รู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหรอ
อืม
5 โมงกว่า ป้าบอกแล้ว เขาคิดแบบนี้
อืม
ผัดหมูกินกับข้าวเหนียวได้ไหม FC ลองดู
กินได้หมดแล้ว
อืมอร่อย อ๋อแกงไตปลาแบบแห้ง
อืม
อืมกินได้ทั้งแบบแห้งและแบบน้ำ
เพราะแบบน้ำคือมันต้องมีผักใส่เราไม่มีผัก
เดี๋ยวเราไปใส่ถั่วหลังบ้าน
ตรงไหน
หลังบ้านนะ
หลังบ้านไม่ได้
อืม
หรอ
มีถั่วนะ
อืม
สิ่งที่เก็บมานี่ก็ใส่ไว้หลังบ้าน
ถั่ว มะเขือ หน่อไม้สามอย่าง
เดี๋ยวรอมะเขือสี่ต้นของย่าชีเป็นก่อน
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่ราตรีสวัสดีนะคะ
งานกินเจก็เลยไม่ได้มากินด้วยแล้ว
อืม มันเขาไม่กินข้าวเช้าแล้วนะ
อืม
กินตอนเที่ยง
อยู่ติดทั้งวันเจอกันวัน
ไม่ใช่เขาเรื่องนะเขาไม่ได้กินข้าว
เขาลดน้ำหนัก
ถ้าเขากินข้าวเขาก็มาอยู่
ไม่ไป
น้องตุ้มโฮมกิน
ก็คงหายหน้า
ของเขาก็ใส่ถุง
หายตาไปไหนไม่ขึ้นไลน์ มีสัญญาณสวัสดี เดี๋ยวคนภาษาอังกฤษนะคะ FC จ๋าจะตั้งให้ลงไลฟ์สดแล้ว3663ใครเนาะ อันนี้8โมงกว่า
ตอนนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยวที่กาฬสินธุ์
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ปลูกผักเนี่ย ผักกาดหอมอ่ะ
ถูกเออ
ให้ไปเด็ดเอาเลยใช่ไหม
อืม
เนี่ยอย่างนี้แหละ
ก็ให้ไปเก็บเอาเองเลย
กินไปเด็ดเอาเลยเอาตะกร้าไปเด็ด
ใช่
อ๋อ
ให้เอาก็เก็บเอาเองเลย
อยากกินน้อยกินเยอะ
คอนเทนต์ใช่ไหม
อร่อยเยอะ
อืมใช่ เดินออกจากสวนครับปุ๊บก็มีก๊อกน้ำ
อืม
ล้างตรงหน้าสวนเลยเขาก็มากิน
เพื่อเขาอ้วนแล้วหรอ
แล้วล่ะป้าก็ไปทำความสะอาดได้เลย
องค์ประกอบเลยค่ะต้องมาเก็บ
บอก ออกเอง
ข้าวเก็บกล่องไว้หันละ อยู่กับอยู่อย่างนี้กับยา เก็บกล่องไว้หันมีของเก็บกล่องไว้หัน
วันนี้ที่อะไรแล้ว24บอก
อืม
เงิน YouTube ยังไม่เข้านะ FC
ยังเหรอเสือ
มันติดเสาร์อาทิตย์
อ๋อก็เลยรออยู่
ตอนแรกมันจะต้องเข้า22วันเมื่อวานเอ้ยวันเสาร์
อืม
วันเสาร์ไม่ออกวันอาทิตย์ก็ไม่ออกนะฮะ
อืม
ก็เลื่อนมาเป็นวันนี้แหละ
วันนี้น่าจะตอนเย็นๆพอดีเนาะ
แล้วแต่คนบางคนก็11 โมงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม
วันนี้วันที่อะไร
24
คงจะออกวันนี้หมดแล้วมั้ง
วันนี้ออกทุกคนอ่ะ เพราะติดเสาร์อาทิตย์มันเลื่อน
ขอบคุณ FC เด้อที่ช่วยดูคลิปให้ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เด้อ
ต่อให้เราขยันขนาดไหนลงคลิปบ่อยขนาดไหนถ้า FC ไม่ดูก็
ใช่
ไม่มีความหมาย
แมน
ถึงแม้ยอดวิวจะน้อยแต่ขอให้อยู่ให้นานๆหน่อยเด้อ
ดูน้อยไม่เป็นไรแต่ให้ดูนานๆนานๆ
รักน้อยๆขอให้รักนานๆนะ
ดูข่าวหรือยัง
เฮ้ย
นู่นเขาดู14 นาที
อืม
ไม่ได้โกหกแล้วถามย่า
FC จ๋า
ของป้าไทยบ้าน 14 นาที
ช่วยหน่อยเด้อได้แค่ครึ่งนึงก็เอา
ค่อยทำ YouTube มา5 ปีค่อยยังไม่มีเลยนะ
ก็ในอย่างสูงสุดนะ8
อืม
มีอยู่คลิปเดียวที่ได้10
อืม ป้าไทยบ้าน10
นอกนั้นก็ 3 4 2 3 4 5 2 3 4 5
อืม อืม
ประมาณนี้แหละ
อืม
ก็ขอบคุณเด้
ขอบคุณนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
อ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
แต่คนไม่ได้ดูเยอะนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรขอให้ดูนานเนาะ
คนดูประมาณ200นี่แหละ
ของป้าที่บ้านอันดับหนึ่งอยู่แล้วที่นาที่คนดูนาน